นีโน่เว้ย ใครจะตีกันก็ตีกันไปไอ้ควยแต่มึงอย่ามาทำให้คนอื่นเขาต้องซวยไอ้พวกตำรวจแม่งก็เอาแต่ตั้งกวยแต่ว่ากูไม่สนใจกูฝันไว้มีแต่รวย
คุยมันจ้องจะฆ่าจะฟันจะบ้าพลังจะข่มใส่กันตลอดคอมเมนต์ตลอดไอ้คุยจะตีก็ตีตะวันแต่ถ้าคนอื่นเดือดร้อนอยู่ก่อนแล้วกลับมาใช้สมองไอ้คุย
ทำไมมึงคิดว่ามึงใหญ่ฮะทำไมตำรวจยืนเป็นไก่วะไอเรื่องแบบนี้ทำไมพวกมึงถึงใจแต่ทำไมชวนไปใต้มึงไม่ไปฮะตีกันยังสดวินกับแกร็บไอ้ตีกันไปหมดโอกับแทร็ปไอ้ยับเขาไว้เยอะพอมาเจอพอมาเจอจับมือเขาทำเป็นเออแต่กูแคปเฮ้ยตีกันไปหมดเลยเวลาเวลาเฮ้ยตีกันเหมือนจีนกับอเมริกาเฮ้ยไทยก็ตีกันอยู่ในรัฐสภาตีไอ้ไปแม่งเลยครับคุณธนาเฮ้ยเบื่อพวกหน้าหีตีสนิททำเป็นตีหน้าตายแต่จริงๆแต่จริตตีคนอื่นยังไม่พอมาตีพ่อตีแม่กูจะตีตาปิดมึงอย่ามาตีเนียนเดี๋ยวกูตีเกียนถ้ามึงเรียนดีไม่ต้องตีเกวียนตีรถที่วงเวียนเปลี่ยนเกียร์กันอย่างเซียนสูตรเธอก็เนียนดีอยากจะตีตามตัวเลขทะเบียนใครตีกันก็ตีกันไปแต่ไว้ในใจกูยังเด็ดเดี่ยวกูจะไม่เอียงกูจะไม่เกี่ยวลงไปถึงการที่พวกมึงเดียวมึงควรไปเดี่ยวมึงควรจะไว้พวกจะเสียวถ้าไม่รอเหี่ยวมึงออกไปวิ่งมึงออกไปกิ้งให้รถมันเฉียวไอ้คุย
พ่อแม่ไม่เชิงไม่สน ตีกันทำไม ก็เดือดร้อน
ใครจะตีกันก็ตีกันไปไอ้คุยแต่มึงอย่ามาทำให้คนอื่นเขาต้องซวยไอ้พวกตำรวจแม่งก็เอาแต่ตั้งกวยแต่ว่ากูไม่สนใจกูฝันไว้มีแต่รวย
คุยมันจ้องจะฆ่าจะฟันจะบ้าพลังจะข่มใส่กันตลอดคอมเมนต์ตลอดไอ้คุยจะตีก็ตีตะวันแต่ถ้าคนอื่นเดือดร้อนอยู่ก่อนแล้วกลับมาใช้สมองไอ้คุยกูยังเคยตีกูตีกับเอ็มทีไอ้สัตว์แต่พวกกูตีกันแค่บนเวทีไอ้สัตว์ตีกันในเกมนอกเกมรักกันดีไอ้สัตว์คนดูก็เถียงกันว่าแค่ดีแต่กูไม่ตีไอ้สัตว์สัตว์ถ้าปรับนี่ปรับตัวมากกว่ากัดดิสัตว์ปกติอคติเยอะสัตว์เลยสัตว์กันฟักกันจนยับพังรักกันสักหน่อยดิอู้คุยอะไรไม่รู้แต่ว่ากูตีก่อนสองๆก็ตีกันก็ด่าว่าอีดอกถ้าหมอยมึงยังไม่โดดก็ตีด้วยคีย์บอร์ดตีกับเพื่อนร่วมทีมไม่ก็ตีตอนที่กูตีดอทตีก็ตีดิตีอีกตีตะตีสี่ตีกันทีที่พอแดกเหล้าสี่สิบดีกี่แดกกันลิมิตตีคนจนสลบแต่ทุกปัญหามันคงจะหมดถ้ากำเงินแล้วไปตีเลยอู้ตอนเด็กเด็กกูชอบตีน่องอู้โตขึ้นมาหน่อยชอบตีป้อมอู้ใส่เขียวเขาก็ตีกันแต่บ้องนาฬิกายังไม่คืนกูเลยตีเฮีย คุยกูหมายถึงป้อมในเกมไม่ตายสักทีเฮียป้อมปล่อยให้มันล่องไปเองอยากให้ประเทศซ่อมต้องเอาแม่งล่องทะเลตายได้แล้วเฮียมึงอยู่กับพ่อไอ้เวน
พ่อแม่ไม่เชิงไม่สน ตีกันทำไม ก็เดือดร้อน
ใครจะตีกันก็ตีกันไปไอ้คุยแต่มึงอย่ามาทำให้คนอื่นเขาต้องซวยไอ้พวกตำรวจแม่งก็เอาแต่ตั้งกวยแต่ว่ากูไม่สนใจกูฝันไว้มีแต่รวย
คุยมันจ้องจะฆ่าจะฟันจะบ้าพลังจะข่มใส่กันตลอดคอมเมนต์ตลอดไอ้คุยจะตีก็ตีตะวันแต่ถ้าคนอื่นเดือดร้อนอยู่ก่อนแล้วกลับมาใช้สมองไอ้คุย
อ่ะ อ่ะ